สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ มาแล้วนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้วนะ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามกันได้นะครับไม่เกินเพียงคนละ อืม หนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
พบกับอาจารย์ ยี่สิบสี่นะ
อืมนี่ไงมาหน้าเฟซแล้ว มาครับนะ
อืม อืม
สวัสดีครับ เข้ามากันได้นะครับนะถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
โอ้โดนกระจายสเละเลย แยก แยกกลุ่มหมอดูซะไม่มีชิ้นดีเนี่ย เออมาครับ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีแรน อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับ เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม วิธีแชร์แชร์แล้วให้ขึ้นผู้แชร์นะคะเวลามาพิมพ์ในเนี้ย
อืม
ก็คือว่าถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มไพ่ยิปซีนะคะที่มีเอ่อมีมีสมาชิก สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยเข้าได้นะคะแต่ต้องเป็นคนที่มีรูปโปรไฟล์นะคะ
อืม
รูปโปรไฟล์โปรไฟล์นะคะอ่า
อืมอืม
พูดชัดๆแล้วก็มีกลุ่มชมรมร่างทรงนานาชาติกลุ่มไพ่เอ่อกลุ่มไพ่ยิปซีใช่แล้วก็กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ
อืม
มาแชร์หมอดูไลฟ์สดได้หมดเลยทุกกลุ่มเลยนะคะอาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะ
อืม
ใครที่อยากจะถามคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะถามได้นะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะเน้นนะคะเน้นย้ำนะคะดูสามวันเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
มากันได้นะครับนะ อืม
เรากำหนดสามวันเพราะอะไรเพราะเรามาดูทุกวันเลยค่ะคุณสามารถมาถามได้ทุกวันเลยนะคะถามในไลฟ์สดนะคะตรงนี้ดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดอยู่แสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะใน
อืม
Facebook นะคะเพราะว่าคลิปนี้จะถูกอัปโหลดใน YouTube ด้วยนะคะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับผมจะตอบเฉพาะตอนที่มีคำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่ารายการเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายการเราไม่ได้อยู่ก็แปลว่าผมจะไม่ได้อยู่ไปตลอดนะครับจะอยู่แค่สิบนาทีนะเข้ามากันได้นะ
วัชรามีผู้แชร์แล้วนะคะ อายุ สี่สิบแปด จะได้เงินทุนขายของไหมคะ
เงินทุนขายของนะ มาว่ากันไปนะครับนะ ถึงได้มามันก็ยังจำนวนไม่เป็นที่พอใจเราอะว่าตรงๆนะ
คือหนึ่งมีการไม่พอใจคือหนึ่งไม่ได้ สองคือได้แล้วไม่พอใจ
นะว่างั้นนะอืม
ไม่ได้อย่างใจนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปนะครับเรามีเวลาไม่เท่าไหร่นะครับนะติดต่อดูดวงนะครับแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งเก้า ครับก็
ไม่รู้จะแชร์ไปกลุ่มไหนแล้ว
นะ อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อนก็มีเวลาอีกสามอีกสองนาทีเศษนะ
อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดอยู่แสดงว่ารายการสดสามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
นี่ อ่ะกุ้งนางมา
เอาแล้วอ๋อแชร์แล้วค่ะกุ้งนางค่ะระหว่างคนชื่อแดนมันต้องเปิดสองคนครับ
อ๋อไม่ได้ครับ
กับกับเนมีใครมีโอกาสเป็นมากกว่าเพื่อนไหมคะ
อ๋ออันนี้ต้องมาดูส่วนตัวนะครับอันนี้อันนี้เปิดใบเดียวไม่ได้ครับถามเลยอย่างนี้มาดูส่วนตัวดีกว่าครับนะ
ถ้าถามละเอียดขนาดนี้ ความรักดูคำถามเดียวไม่เคยพอค่ะ
ไม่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 มันไม่จบอ่ะเอาแค่นี้
ถามไม่อั้นดีกว่าดูส่วนตัวทางทางแชทมามีค่าครูนะคะขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะแชร์แล้วค่ะสุเอ่อปูนะคะสุพัฒน์นะคะแชร์แล้วนะคะสามสิบห้าคนชื่อนุกมีใจให้ผมไหมครับสถานะตอนนี้ผมโสด
ไพ่ดีครับไปคุยกันได้ครับ
พอรู้สึกเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ
มันตอบแค่ว่ามีดีนะอืม
อืม
นะมาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์แล้วก็เอาดาวมา
เอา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 เป็นว่าถ้ามีใจเนี่ยมันต้องมีใจขนาดไหนแต่ว่า The The World นี่คือรู้สึกดีแล้วล่ะนะถ้าจะสานต่อก็มีโอกาสนะคะแต่คุณต้องคุณก็ต้องพูดกับเขาดีๆด้วยให้เขาพอใจ แต่พอใจอยู่ระดับหนึ่งแล้วฮะตอนนี้
ไหนมาเข้ามากันได้นะนะอืม
อาจารย์เขาว่าถ้าเกิดว่า ถามว่ามีใจให้ไหม The World
ก็คุยกันได้เราไปคุยกันก่อนก่อนจะมีใจคุณต้องไปทำความเข้าใจกับเขาก่อนน่ะเอาแค่นี้เอาไป
วันรุ่งเขาจริงใจกับเราไหมคะ
ก็ว่าตามหน้าไพ่นะดีไม่ดีก็ว่าตามหน้าไพ่ไพ่ดีครับ
จริงใจค่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ
ไพ่ดี
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะร่วมทุกข์มากกว่า เวลาที่คุณทุกข์อาจจะมีเขาอยู่นะคะ หรือจะปรึกษาหรือว่าจะแบบให้อยู่เป็นเพื่อนแบบตอนที่แบบมีความทุกข์อะได้อยู่นะ
มาครับ
มันจะมีสองแบบนะ ร่วมสุขคือ The Fool ไม่รับผิดชอบด้วย แล้วร่วมทุกข์คือเนี่ย
ชื่ออะไร
ห้าเหรียญนะคะ คุณแชร์แล้วนะคะ ตัวเล็กนะคะยี่สิบ กับคนชื่อลิกนะคะ เขายังอยากคุยกับเราต่อไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะก็ยังอยากคุยอยู่ครับว่าตามจริง
เนี่ยไพ่ติดต่อสื่อสารเลยล่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับนะดูที่คำว่าสดนะครับถ้าหมดคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มีอะไรจะกล่าวดูดวงส่วนตัวนะครับเพื่อติดต่อสอบถามหลังไมค์กันได้ตามเบอร์นะที่ยกไว้ให้นะทุกท่านนะเราก็จะไปกันแล้วเพราะว่ามีรายการที่ต้องไปทำต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ